Players Eliminated เราจะต้องฆ่าคน การฆ่าคนนี้นะคะ ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องฆ่าด้วยวิธีไหน ฆ่าด้วยอะไร ขอแค่ฆ่าคนตายเท่านั้นก็พอค่ะ ซึ่ง quest อันนี้นะคะ เวลาที่เราฆ่าด้วยอาวุธอะไรก็ตาม มันก็จะไปขึ้นใน quest ของอาวุธนั้นๆ ใช่ไหมคะ แล้วก็ยังมาขึ้นใน quest นี้ด้วย เรียกว่าฆ่า1ได้ถึง 2 3 4 5 เลยค่ะ การจะเก็บ quest ฆ่าให้เร็วที่สุดนะคะทรายแนะนำให้ไปเล่นในทีม Rumble นะคะ เพราะว่าในตาหนึ่งเนี่ยก็มีโอกาสได้แบบเป็น 10 ตัวเหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆตั้งใจยิง ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์และเพื่อนๆอยากจะช่วย support ทรายผ่านการซื้อสินค้าในร้านค้านะคะ ก็ไปที่ Item Shop ในเกมได้เลยค่ะ จากนั้นก็ดูที่ขวาล่างจะมีคำว่า Support a Creator ถ้าเกิดว่ายังไม่เคยใส่ให้ใครเนี่ย มันก็จะขึ้นว่า None นะคะ กดไปที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็พิมพ์ Beauty and the Bed ที่เป็นโค้ดของทรายค่ะ จากนั้นก็กด Accept พอเพื่อนๆกด accept แล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าตรง Support a Creator มันก็จะขึ้นชื่อ Creator Code ของทราย หรือว่าก่อนที่เพื่อนๆจะซื้อสินค้านะคะ มันก็จะบอกอยู่อีกครั้งหนึ่งว่าการซื้อสินค้าครั้งนี้เนี่ยจะไปช่วย support ทรายค่ะ